ทางไหนเอ้าไม่ได้แกะเนาะดูร้าน
กล้องกล้องอยู่ข้างบนนี้
เออ
ไม่ป่าอย่าหันมานั่งคอยได้เขาไปใส่กางเกงในแรกเลยว่าเออกับบ่เป็นหยังบ่เบิ่งดอกเลยว่า
บเบิงนะนี่บเบิงบเบิงนะ
บ่เบิ่งได้บ่เด้อ แกห้อยสีเดียวแล้วผัดพะแว่อยู่พูดห้อยตัวนั้นก็ได้ ว่าเอ้ามีบ่ได้ใส่กางเกงในดีเลยเอ้าไม่ใช่อันนี้มันหลอกกับสิดับกูรูเออ
มันมาใส่นี่นะ
เอาบ่ใส่ยังวะ
ดับกูรูกูรู ผู้ได้พากินอัน
กูอยู่ได้ไงอ๋อ
คุ้มยันแล้วแล้วไม่รีบนั้นบอไม่รีบลูกของไอ้
เออไม่รีบ ไปไป
ไอ้ เพื่อนน้องเอ้ยอ่ะ ผู้หญิงนั่น อันนั้นเขาหกเดือนเขายังมาเจ็บเขาเจ็บโลเท่าไหร่เจ็บโลสี่
เอาหมูใส่ปากหน่อยให้ให้โซ่การกินนะเร็ว
ฮอน
นอน นอน
บ่ต้องกรอบบ่
แซ่บแล้ว มา
เอาเบิ่งเบิ่งแม่ม่านก่อน
โอ้ย
ยัดยัดยัดบาดเลยอ้ามพุ่นน่ะยิ้มน้ำแม่ที่หลักคือความแสบเออนี่ล่ะยิ้มของแท้เอาคิวต่อไปคิวต่อไป
พักพักพัก
คุณวิไลบ่
คุณวิไลชอบกินหมูที่สุดนะครับ คันมีหนาจังสีให้เขาลานเนี่ยค่ะเจ๊งค่ะ
เจ๊ง
เนี่ยกินแต่เนื้อเออ
โจกินตอน
ส่วนในคนนี้นะน้ำนะคะบอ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 เป็นหยังเอาเขารับเขาลานเลยค่ะเกลี้ยงหมดเลยค่ะ
ไม่กินแต่น้ำ
กินแต่น้ำค่ะ นุ้ยจะมันหมักยังวะกินบ่พอนะเลี้ยงหมูเลี้ยงพวกอีกเด้อค่ะเด้อมีร้านหมดร้านนะคะหมายถึงน้ำในร้านเขา
เนื้อรอบนี่แหละหมดอ่ะ
เงือดหลายมันพากันกินได้จังไดว่าพวกนี้อืม ส่วนข่อยนะบ่ต้องห่วงเด้อค่ะ ยัดก่อนหมู่แหละกินก่อนหมู่เรียบร้อยค่ะ ไม่แล้ว สวัสดีค่ะ
ก็เปลี่ยนเสือเนี่ย
เมื่อนี่เพชรกสิพามากินหมูกระทะ หัวลอยยังพูน กระทะนี่มันบ่แม่นกระทะธรรมดาเด้อค่ะเป็นกระทะมาจากไสอ้อมเมืองไทยเมืองนอกเมืองใดค่ะมากินกระทะบ้านน้องอ้อมค่ะ
กระทะ ไม่กินไม่กินกระทะไม่ใช่หมูกระทะแล้วนะ
โอ้ มากินหมูกระทะบ้านน้องอ้อมค่ะเบิ่งกะอ่าอยู่กันหาคนเด้อค่ะกดหาคนก็ยังอยู่คือเก่าค่ะกินหลายบ่ได้ค่ะเบิ่งกระทะก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บโอ้หมูกระทะก็เป็นตาแซ่บขนาดผักก็อื้อยืออะเนี่ยบ่มีกุ้งค่ะมีแต่ปลาหมึกเด้อค่ะ
ก็ไม่กิน บ่หอยอ่ะ
มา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 ลุยน้ำกันลูกสิ้นกันหน่วยหมอกใหญ่ มึงเมืองไทยอึงลางนะคะลุยกันไปลุยกันไปค่ะอัน กินบ่ต้องฟ้าวเด้อค่ะเด้อเป่าแน่เพราะว่ายาคนฮ้อนเขาห้ามเป่าแต่ว่าเน้นหน่อยเขาตบหัวไอ้นี่อิหยังก็เจ้าอาวาสเลยเสี่ยงเหมียงเสี่ยงเมียงค่ะ
ตังกะลี่ตังกะลี่
กินหมดเลยยัง
ตังกะลี่
โอ๊ยเฮ้ย
โอ้ยเขา
สังกะลี่ลือเน่นหน่อยเน่นหน่อยแล้วเนาะ
นัวตึมแล้ว
ไปเคยฟังเสี่ยงเมียงนะคะ
นัวตึม
น่ะ อีหยังพวกสองคนนี่เพิ่นหัว
ยายบอกยายบอกว่าเอาตั้งไว้ข้างหน้าพี่เพชรน่ะนัวตื่มแล้วน้ำลาย
แม่บอกว่าคันอยากให้หยังแซ่บนัวต้องว่างหน้า บอกแต่ละเทื่อน้ำลายแตกชั่ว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 นะคะ
ยิง เจ้าไม่ป่าเลย
เอาลุยกันลุยกันลุยกันถึงเวลาได้กินแล้วเด้อค่ะเด้อ
อันนี้พูดไม่เคยเดียวเดียว
ไปอยู่มา
อืมเรื่องมากแล้ว เอาเลย
เตรียมก่อนหมูเด้อค่ะปลาหมึกว่าสิเป็นปอบบ่ค่ะเออน้ำจิ้มเพิ่นทางไหนนี่บ่ถ้วยเฮาน้ำจิ้มน้ำจิ้มถ้วยเฮาบ่นี่เฮ้ย
พ่อไปไหมป้า เจ้าต้องญาติเองเด้
ใช่นั่นถ้วย
แม่นบ่
บัดนี้
ถ้วยสี่ถ้วยสี่
ญาติเองอยู่
เอาถ้วยสีบ่
ป้าหน่วยขอยุพี่
อ้าวโอเคให้พี่ได้
ตะตะเลิดเทตะเลิด
เออเทหกจุมันมีหกถ้วยเย่ไม่แย่นี่จะจำทั้งสองถ้วยน่าจะกินได้เบิร์ดนะ จำทั้งสองเลยดิ
ไอเพชรอย่างนั้นนะห่อนั่นเธอมากินนั่นสุกี้ยากิเออบ่แม่นน้ำซุปนะ
เบิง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 อ่ารีวิวน้ำจิ้มรีวิวน้ำจิ้มค่ะตรงฉันมีแล้วรีวิวน้ำ
ตักพักตักหญ้าใส่
บ่แม่นน้ำจิ้มเด้อนะน้ำซุป
จิ้มยี่ ยี่ห้อนี้แซ่บแซ่บน้ำซุปอีหยังเนาะคือแดงจังเลยแซ่บอีหลีหรอค่ะยี่ห้อนี้
เขาไปให้น้ำ คงลุยคุยว่างั้น
ย่านมันแตกเด้อโอ้ว่าสิบ่กินแล้วมันคือบ่หยุดบาด
ถึงบ่
บ่บ่ถึง
เอาใครใส่เขาบ่
หมูหมูก็ตอนพอดีคำเด้อค่ะมื้อนี้สิไว้เบิ่งไกลๆเพราะว่าย่านคนอื่นหิวนำอ้าว
ใส่อยู่ใส่ใส่ใส่ ลูกคอยรวยไหวแล้วแต่สิโตนแท้
ไม่เปิด คนไปก่อนนะ
ครับลูก
ที่แดง เฮ้ยนมเหรอ
แม่ขอโคกไม่เพียง
เนี่ย
เอาโคกกับสากมาเฮ็ดหยังมัน
ไปกินน้ำแม่โคกก็ได้
หมึกยั่วยั่วอ้าว นี่ล่ะค่ะความสุขของพวกเราส่งท้ายปีเก่านำกันค่ะ
อันนี้ไม่เปิดเปิดแล้วตัวนี้ อ๋อ
เพชรก็เลยอยากให้เห็นความสนุกสนานของพวกเราเด้อค่ะ
นั่นเปิดเนาะโอ้ ยไปเบิดเลย
ได้กินขวด
แต่หลังจากมื้อนี้เป็นต้นไปนะภายในสองอาทิตย์นี้เราก็สิอยู่ห่างกันสักพักเด้อค่ะเพราะว่า โรคโคโรนาค่ะดังนั้นทางการก็เลยสั่งมาว่าห้ามให้ไผมาเยี่ยมบ้านห้ามไปเยี่ยมบ้านไผค่ะให้อยู่กันไผมันจั่งซี้โอ๊ยใจข้อยสิบ่ขาดบ่สองอาทิตย์เฮ็ดจั่งใดได้เฮ็ดจั่งใดได้เด้อค่ะเด้อ
หมู ใส่ซีนเด้อค่ะโอ้ยยั่ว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 บัดนะ
ราคาคลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะความสุขความอบอุ่นอยู่คู่คนไทยไปตลอดเด้อค่ะเบิ่งหมูใส่ชีสแซ่บตาสวดเด้อค่ะเด้อย่างเข้าไปแล้วก็อบหมูโอ้เอาชีสไว้เทิงหมูค่ะไหลย้วยย้วยย้วยผู้ใดบ่ทันเคยกินกินซะเด้อค่ะแซ่บแซ่บหมูย่างหมูย่างค่ะสิกินเกือบทุกอาทิตย์เด้อค่ะเว้ามาน้ำลายข้อยก็ไหลเด้อนี่โอ๊ยแค่นี้ล่ะค่ะโอ๊ยอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งยิงกังกังเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เพชรสร้างคลิปต่อไปและก็เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะโฆษณาอย่ากดถิ่มเด้อพ่อแม่พี่น้องสิโตนข้อยแหน่กว่าจะเฮ็ดคลิปมาได้กว่าสิ เฮ็ดอ่าอิหยังเกาะผ่านกฎ YouTube มาได้มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อค่ะ นั่นก็คือกำลังใจและแรงทุนให้เพชรเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ก็ซีหูนั่น ว่าซื้อไปกินบุฟเฟ่ต์วันนั้น
สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังค่ะ
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์ ซื้อไปลองกินที่ร้านจีน
มันรสชาติอันนี้ได้ไง
ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
อืม